ตอนนี้นะคะเรากำลัง รีวิวนะคะการฉีดไขมันค่ะบริเวณเปลือกตานะคะแล้วก็จะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของชั้นตาที่โตเกินไปแล้วก็ ลึกโบเกินไปนะคะ เดี๋ยวคนไข้ลองลืมตานิดนึงนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้นะคะชั้นตาคนไข้นะคะ เต็มอิ่มขึ้นแล้วก็ชั้นตาเริ่มดูเล็กลงแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะทำอีกข้างหนึ่งนะคะตามไปนะคะ จะเห็นว่าหลังจากที่เราฉีดไขมันไปแล้วเนี่ยตาจะอิ่มขึ้นแล้วก็ทำให้ใบหน้าเนี่ยดูเด็กแล้วก็ดูสดชื่นขึ้นด้วยนะคะ สวยเลยตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ ชั้นเล็กลงแล้วนะคะ เดี๋ยวลองลืมตาช้าๆนะคะ หลังทำเสร็จนะคะก็จะมีสภาวะบวมอยู่ช่วงแรกนะคะแล้วเดี๋ยวสภาวะบวมก็จะค่อยๆยุบตัวลงนะคะเมื่อเทียบกับข้างที่เรายังไม่ได้ทำเดี๋ยวเราก็จะทำการเติมเต็มบริเวณเปลือกตาด้านนี้นะคะเพื่อให้ใบหน้าเนี่ย ดูอิ่มแล้วก็ดู ชั้นตาของเราเนี่ยดูอิ่มแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ขึ้นนะคะ สวยเลยนะคะจะเห็นว่าหลังทำเนี่ยไม่มีรอยบวมนะคะเทคนิคที่อทิตาคลินิกใช้ก็คือเป็น micro fat grafting นะคะซึ่งจะเป็นการใช้เซลล์ไขมันขนาดเล็กค่ะจุดเด่นของเซลล์ไขมันขนาดเล็กก็คือว่าการเรียงตัวของเซลล์ไขมันก็จะเป็นระเบียบ เราจะเริ่มตั้งแต่กระบวนการเก็บเซลล์ไขมันนะคะเราจะเก็บเป็น micro fat cell ค่ะเป็นเซลล์ไขมันขนาดเล็กและทำการฉีดเข้าไปนะคะเพื่อเติมเต็มแล้วก็ ทำให้ใบหน้าดูเด็กดูอ่อนเยาว์แทนการใช้ฟิลเลอร์นะคะข้อดีของโมเลกุล fat ที่มีขนาดเล็กที่เป็น microcell ค่ะจะทำให้เกิดการเรียงตัวแบบเป็นระเบียบ หลังจากที่ฉีดไปแล้วการเกาะติดของเซลล์ไขมันก็จะเรียบเนียนเป็นระเบียบสวยงามมากขึ้นเมื่อเทียบกับข้างที่ยังไม่ได้ทำนะคะ สวยขึ้นเลยนะคะหลังทำเสร็จทันทีก็จะดูบวมๆหน่อยแล้วเดี๋ยวฝากติดตามนะคะว่าใบหน้าของน้องหลังทำเสร็จสองข้างเป็นยังไงนะคะ